สอบ O-NET ปี 56 ข้อที่ 27 นะคะ โจทย์มีอยู่ว่าข้อใดต่อไปนี้มีค่าเฉลี่ยเลขคณิต มัธยฐานและฐานนิยม ข้อที่ 1 ข้อมูลชุดที่ 1 นะคะ ข้อมูลชุดที่ A มีมัธยฐาน ก็คือจำนวนที่อยู่ตรงกลางนะคะ จำนวนที่อยู่ตรงกลาง เปลี่ยนปากกาก่อนดีกว่า จำนวนที่อยู่ตรงกลางคือ 3 นี่นะคะ นี่คือมัธยฐาน เขียนไว้ก่อนว่า มัธยฐาน ส่วนตัวที่ซ้ำกัน2ตัวนี้คือฐานนิยม ฐานนิยมนะคะ ส่วนข้อ 2 อันนี้ไม่เท่ากันแล้ว ตัดทิ้งก่อนเลย ส่วนข้อ 2 มัธยฐานคือ 2 แล้วฐานนิยมคือ 1 นะนี่ก็ไม่เท่ากันแล้ว ตัดทิ้ง ส่วนข้อ 4 มัธยฐานคือ 3 นี่นะคะ มัธยฐาน ฐานนิยมคือ 3 นี่ทั้งหมดนี้เลย คือมัธยฐาน เอ้ย คือฐานนิยมนะคะ ฐานนิยม ตอนนี้ได้ข้อหนึ่งแล้ว ติ๊กไว้ก่อน เรามาดูข้อ2 เอ้ย ข้อ 4 คือข้อดีนะคะ ฐานนิยม คือ 1 เอ้ย มัธยฐานคือ 1 ส่วน ฐานนิยม คือทั้งหมดนี้เลย ก็คือ 1ต่อไปเรามาดู ค่าเฉลี่ยเลขคณิต เริ่มที่ข้อ D ก่อนนะคะ การหาค่าเฉลี่ยนะคะ ก็คือการเอาข้อมูลทั้งหมดนะคะ บวกกันแล้ว หารด้วยจำนวนของข้อมูล ก็เป็น ข้อ D นะคะ1บวก1บวก1บวก2บวก5หารด้วย5เท่ากับ10หาร5เท่ากับ2อ้าว นี่มันเป็น1นี่ นี่เป็น2แสดงว่าข้อนี้ผิด แล้วมาดูข้อ 4 ที่เราค้างไว้เมื่อกี้นี้ ข้อ 4 มีจำนวนข้อมูลคือ1บวก3บวก3บวก3บวก5แล้ว หารด้วย5เท่ากับ15หาร5เท่ากับ3ตรงไหมเอ่ย เท่ากันแสดงว่าข้อนี้เป็นข้อที่ถูก นะคะ